ท่านผู้ชมครับหมอความมหาชนในเบรกสุดท้ายครับเกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อเอ่อคนชนกลุ่มน้อยนะครับที่เขาต้องการสัญชาติไทย
ครับ
เพราะว่าเขามาร้องเรียนกับเราเนี่ยเขาอยู่เมืองไทยมาก็นานอยู่ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าแล้วนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไม่ได้สัญชาติไทยสักทีหนึ่งคือมันอยู่ระหว่าง ตะเข็บชายแดนของเมียนมากับประเทศไทยท่านผู้ชมครับแล้วเรื่องนี้ไปถึงสภาทนายความสุดท้ายสภาทนายความต่อสู้จนเอาสัญชาติไทยมาได้เพราะถ้าเขาได้สัญชาติไทยเนี่ยหนึ่งคือสวัสดิการเขาได้การเป็นพลเรือนของประเทศไทยเขาได้สิทธิ์ต่างๆมากมายพี่วีเล่าให้ย้อนให้ฟังนิดนึงว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ที่มาที่ไปที่เราไปช่วยเหลือเนี่ย เกิดจากอะไร
ครับ คือต้องเท้าความก่อนนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของสัญชาตินั้นเนี่ย เรามีพระราชบัญญัติสัญชาติไทยพศสองพันห้าร้อยแปด
อืม
แล้วต่อมาเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยก็มีแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติสัญชาติฉบับที่ห้า
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ทีนี้ปัญหาของ ผู้เดือดร้อนกลุ่มนี้นะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดตากก็คืออำเภอแม่สอดนะครับกับอำเภอพบพระ
อืม ครับ
กลุ่มชนชายขอบกลุ่มนี้นะครับเขามีบรรพบุรุษ สมัยที่ราชอาณาจักรไทยนั้นเนี่ยเรามีพื้นที่กว้างมาก
อืม
ทางภาคเหนือเนี่ยเราขยายนะเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้าน
ฮะ
ในเวลานั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็บรรพบุรุษของพวกเขาเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่นั้น
อืม
ต่อมาเนี่ย มันมีปัญหาอย่างที่เราทราบนะครับเกี่ยวกับเรื่องเขตแดนประเทศเนี่ยเราต้องเสียดินแดนบางส่วน
อืม ครับ
นะครับไปนะมันก็ทำให้พื้นที่ตรงนั้นเดิมเนี่ยก็ไปอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านละ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยชนชาติที่มันอยู่ตรงพื้นที่นั้นก็เข้ามาอยู่ในประเทศไทย
อืมอืม
นะ แล้วก็บรรพบุรุษก็อยู่กันมาโดยตลอด
อืม
นะในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยตอนพระราชบัญญัติสัญชาติสองห้าศูนย์แปดออกเนี่ยมันยังไม่มีคำนิยามอะไรต่างๆที่เขาสามารถจะเอื้อประโยชน์ในการได้สัญชาติ
ครับ
นะจนกระทั่งต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะฮะมันเริ่มมีการแก้นะเพราะงั้น
ฮะ
เขาก็พยายามเรียกร้อง เพราะว่าเขาเป็นคนที่ สัญชาติพม่าเขาก็ไม่มี
เออ
สัญชาติไทยเขาก็ยังไม่ได้
กลายเป็นไม่มีสัญชาติเลย
ก็เป็นบุคคลที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยพลัดถิ่น
เออ ฮะ
ที่ไม่มีสัญชาติเพราะถือว่าพลัดถิ่นมาจาก
แล้ว
ประเทศเพื่อนบ้าน
ปัญหาคือทำอะไรไม่ได้เลย
ก็ ไม่มีบัตรนะครับก็
หาหมอก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้จะไปร้องสิทธิ์อะไรก็ไม่ได้
ก็อาจจะ ก็อาจจะมีเข้าไปช่วยเหลือบ้างบางส่วนนะฮะแต่จะได้รับสวัสดิการเหมือนคนไทยเนี่ยเป็นไปไม่ได้
เออ ฮะ
เพราะงั้นเขาก็เลยมีการรวมตัวกันในปีห้าแปด
อืม ครับ
นะครับในปีห้าแปดไปยื่นกับราชการก่อนก่อนจะไปที่สภาทนายความเนี่ยไปยื่นปรากฏว่าหน่วยงานก็คือกระทรวงมหาดไทยคณะกรรมการในคณะพิสัญชาติแล้วเนี่ยเขาก็มองว่าหลักเกณฑ์ของกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยก็เกือบสี่ร้อยคนเนี่ย
อืม
ไม่เข้าในหลักเกณฑ์
อ้าว
ที่สามารถออกสัญชาติได้นะฮะเขาก็เลยมีเหมือนกับมติของคณะกรรมการพิจารณาแล้ว
อืม
ไม่สามารถให้สัญชาติได้ ก็เลยเป็นที่มาว่าเขาไม่รู้จะพึ่งใครก็เลยต้องมาพึ่งสภาทนายความ
อืม ครับ
นะสภาทนายความเองนั้นเนี่ยเราก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมา ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเราก็รีบดำเนินการในต้นปีห้าแปดเลย
ครับ
ยื่นฟ้องเลย
อืม
โดยมีชาวบ้านในกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ยเกือบสี่ร้อยคน
นั่นหมายความว่าก็เป็นชุมชนใหญ่ตรงนั้นนะ
เป็นโจทย์ ก็สองอำเภอนะครับพบพระกับอำเภอแม่แม่แม่สอดครับบ้านแม่ละมาดอำเภอแม่สอดกับอำเภอพบพระ
ฮะ แม่ระมาด อา ฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอเรายื่นฟ้องไปหน่วยงานที่เราฟ้องคือกระทรวงมหาดไทยคณะกรรมการที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการออกสัญชาตินะครับ
อืม ครับ
ก็มีการ เรียงลำดับเหตุการณ์ว่ากลุ่มชนกลุ่มนี้เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงต่างๆในประวัติศาสตร์เป็นยังไงนะครับในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยฝ่ายผู้ถูกฟ้องก็สู้ ว่า
อืม
ไม่อยู่ในเงื่อนไขต่างๆศาลเองนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าศาลปกครองที่เรายื่นฟ้องเป็นคดีปกครองเพราะเป็นคำสั่งทางปกครอง
ครับ
ระบบของศาลปกครองนั้นเป็นระบบไต่สวน
อืม
เมื่อเป็นระบบไต่สวนนั้นเนี่ยศาลก็แสวงหาข้อเท็จจริง
อืม
ได้กว้างนะครับ เมื่อศาลแสวงหาข้อเท็จจริงโดยเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งมอบอะไรต่างๆเอกสารมาสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับใช้ระยะเวลาสองปี
ครับ
คือปีหกสิบเนี่ยศาลปกครองกลางเนี่ยก็มีคำวินิจฉัยออกมาว่าเขาเองนั้นเนี่ยนะครับเขาเกิดในแผ่นดินไทย
อืม
บรรพบุรุษของเขาเนี่ย เคยเป็นคนที่อยู่ในอาณาจักรไทยมาก่อน
อืม
แล้วก็มีปัญหาเรื่องเขตแดนต่างๆแล้วจนถึงปัจจุบันนี้เขาไม่ได้ถือสัญชาติใดเลยเพราะถ้าเขามีสัญชาติพม่าก็มาขอสัญชาติไทยไม่ได้
ครับ อืม อืม
จะขอสัญชาติไทยได้ก็โดยวิธีการแปลงสัญชาติ
ฮะ
แต่นี่ในขณะที่มาขอสัญชาติไทยเขาไม่มีสัญชาติ
ครับ
อื่นเลยนะครับแล้วก็อยู่ในหลักเกณฑ์
อืม อืม
พออยู่ในหลักเกณฑ์ปุ๊บเนี่ยศาลปกครองเนี่ยก็เลยมีคำพิพากษาเพิกถอนมติของคณะกรรมการที่ไม่ให้สัญชาติเขา
ครับ
นะครับให้ บุคคล ตามฟ้องเนี่ยที่เป็นผู้ฟ้องคดีเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับสัญชาติ
อืม
ทีนี้พอตัดสินในปีหกสิบปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ต้องให้เครดิตกับหน่วยงาน
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยการฟ้องร้อง คดีกับหน่วยราชการนั้นเนี่ย เขาก็ต้องสู้จนกระทั่ง
สู้จนสุดนะครับ
สุดซึ่งคดีนี้เขาสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดได้
อืม
แต่เนื่องจากว่าฝ่ายผู้ถูกฟ้องก็คือกระทรวงมหาดไทยกับคณะกรรมการในการพิจารณาให้สัญชาติเนี่ย
ครับ
เขาได้มีการประชุมหารือเอาคำพิพากษาต่างๆไปดูแล้ว
อืม
นะ เขายอมรับในผล
อืม
ไม่อุทธรณ์
ครับ
ก็เลยทำให้คดีเนี่ยมันไม่ต้องไปยืดเยื้อ
อืม
จบกันที่ศาลปกครองกลาง
ครับ
คือศาลชั้นต้นนะครับแล้วก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา
อืม
ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยทางสภาทนายความเองที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับก็ มีการเร่งรัด
อืม
ให้ทางหน่วยงานเนี่ยรีบออกบัตรประชาชน
อืม
มาให้กับผู้ฟ้องคดีนะครับก็สุดท้ายแล้วเนี่ยทางหน่วยราชการเองเนี่ยก็มีการดำเนินการในเรื่องของการออกบัตรประชาชนเนี่ยให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ก็นับว่าเป็นเรื่องดีครับเพราะว่า ประมาณต้นปี หกสิบ
ฮะ
ไม่เกินกลางปีหกสิบฮะก็มีการมอบบัตรประชาชน
ผมถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าเอ่ออย่างแรกคือศาลท่านมองว่าในประวัติศาสตร์ดั้งเดิมเนี่ยนี่ก็คือคนไทยนี่แหละเพราะฉะนั้นการได้สัญชาติไทยคือได้ตั้งแต่กำเนิดแต่ว่ามันมีวิธีการได้สัญชาติไทยหลายแบบถูกไหมครับ
ใช่ครับ คือการได้สัญชาติไทยเนี่ยนะครับมันมีคือหนึ่ง โดยการแปลงสัญชาติ
อืม
ก็ เคยมีสัญชาติอื่นมาก่อนแล้วขอแปลงอย่างเช่นโค้ชกีฬา
อืม ครับครับ
ที่เป็นโค้ชเกาหลี
ย้ายสัญชาติโอนสัญชาติอะไรประมาณนี้
อ่าใช่ไหมฮะ
ฮะ
เทควันโดนะฮะก็ก็ได้ก็ได้สัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติ
อ่าโคชเช ฮะ
กับได้สัญชาติไทยโดยกำเนิด
อืม
กรณีของคดีนี้เนี่ย ศาลเนี่ยเขามองเขาว่า ต้องได้สัญชาติไทยโดยกำเนิด
อืม
พอได้สัญชาติไทยโดยกำเนิดโดยสมบูรณ์แล้วเนี่ยลูกหลานของโจทก์ที่ฟ้องคดี
อืม ฮะ
ลำดับชั้นต่อไปก็จะได้สัญชาติโดยกำเนิดสืบสายกันไป
โอ้โหนี่ดีมากนั่นหมายความว่าการต่อสู้ของบรรพบุรุษเขาอะ
ครับ
ส่งผลไปถึงลูกหลาน
ใช่ครับ
ที่จะได้สัญชาติไทยไปด้วย
ใช่ครับ
เราช่วยแบบนั้น
ใช่ครับแล้วก็เมื่อได้สัญชาติไทยโดยกำเนิดแล้วเนี่ยสิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้ตามกฎหมายเนี่ยมันก็ตามมาด้วยเพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้ามีคำพิพากษาของศาลกลั่นกรองแล้วแล้วให้เขาหลังพิงคำพิพากษา
ฮะ อืม อืม ครับ
นะเขาก็สามารถที่จะดำเนินการได้ซึ่งในเรื่องนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับ
กระทรวงมหาดไทยก็ดีคณะกรรมการก็ดีนะครับที่พิจารณา ผลของคำพิพากษาแล้วเนี่ยยุติ เพียงเท่านี้ไม่มีการอุทธรณ์ต่อ
อืม อืม
นะครับอันนี้เพราะงั้นผมก็อยากจะฝากไว้ว่า ไม่ว่าจะเป็น หน่วยงาน นะครับ อะไรก็ตามหรือว่าประชาชนก็ตามนะครับ
ครับ
ถ้า ไม่ทราบว่าจะไปพึ่งที่ไหน
อืม
สภาทนายความเป็นที่พึ่งของท่านได้
ครับ
โดยเฉพาะยุคนี้นะครับที่มีดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์เป็นนายกสภาทนายความ ท่านมีนโยบาย ชัดเจนเลยนะครับเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย
ปัจจุบันนี้ยังมีชนกลุ่มน้อยหรือว่าคนที่ต้องการสัญชาติไทย มาขอให้เราช่วยเหลือเพิ่มเติมไหมครับ
เอ่อหลังจากที่คดีนี้เป็นคดีตัวอย่างแล้วเนี่ยนะครับ
ฮะ
เริ่มน้อยลง
เริ่มน้อยลง
เริ่มน้อยลงนะครับเพราะว่าพอ
ฮะ
คดีนี้นำร่องนะฮะในการวินิจฉัยของศาลปกครองแล้วนะครับแล้วก็คำพิพากษาของศาลเนี่ยถึงที่สุดแม้ว่าไม่ถึงศาลปกครองสูงสุดนะครับ
ครับ อืม อืม
หน่วยงานของรัฐเนี่ยก็มีหลักเกณฑ์ต่างๆที่จะยึดแนวทางคำพิพากษาของศาลได้
อืม
นะครับเพราะงั้นในเรื่องปัญหาพวกนี้ก็น้อยลงมันก็จะไปเกิดขึ้นใหม่
ครับ
อย่างกรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทอง
ครับ
ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
อืม
ไปรับนักศึกษา ชาวขอบ
ฮะ
มาเข้าเรียน
ฮะ
แล้วก็มีการดำเนินคดีกับผู้อำนวยการโรงเรียน
เออ
กับผู้บริหารโรงเรียนกับผู้นำชุมชนอะไรต่างๆนะซึ่งในกรณีนี้สภาทนายความเนี่ยรับเป็นคดีช่วยเหลือละ
ฮะ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
นะเพราะงั้นรูปแบบของการช่วยเหลือประชาชนชายขอบก็ตามเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนพัฒนารูปแบบอันนี้พอเราทำเรื่องบัตรประชาชนเป็นมาตรฐานไว้แล้วเนี่ย
ฮะ อืม ครับ
ก็ ปัญหาก็เริ่มน้อยลงแต่ในขณะเดียวกันเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับ
ครับ อืม
มันก็เป็นเรื่องที่แม้ว่าคริสตี้นะที่เราเคยมานำเสนอในรายการแต่นั่นน่ะคล้ายๆกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ยังมีมาเรื่อยๆที่สภาความเข้าไปให้การช่วยเหลือครับ
ครับ ครับนี่ครับนี่คือบทบาทของสภาทนายความนะครับที่ให้การช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะชาวขอบหรือว่าชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในโซนตรงนั้นกึ่งกลางชายแดนเนี่ยนะฮะของสองประเทศ
ใช่ครับ เพราะว่าเพราะว่าต้องยอมรับนะครับ ชนชายขอบเนี่ยครับ
อืม
หรือผู้พลัดถิ่นเนี่ย
อืม
มีความน่าเห็นใจมากเพราะว่าเขาด้อย
คือ ใช่ครับ
โอกาสในหลายๆเรื่องนะครับ
ครับ
ไปทางโน้น
ก็ไม่ได้
ก็ข้ามไปไม่ได้ เข้ามาทางเรา
ก็ไม่ได้อีก
ก็ไม่ได้
อย่างแรกเลยคือถ้าเขาได้เป็นคนไทยเนี่ย
ครับ
รักษาพยาบาล
ครับ
การศึกษา
ครับ
แล้วส่งผลต่อเนื่องกับการพัฒนาประเทศของเราด้วยเพราะคนเหล่านี้อาจจะเป็นบุคลากรสำคัญต่อไปในอนาคตและอย่างแรกคือเขาได้ชีวิตเหมือนได้ชีวิตใหม่นะพี่วี
ใช่ครับ ครับแต่แต่แต่ในขณะเดียวกันนะครับเรื่องนี้ก็เข้าใจนะครับว่าส่วนราชการเองนั้นเนี่ยเขายึดความมั่นคง
เหมือนเขาได้ชีวิตใหม่เลยอ่ะ อืม ก็ก็คือต้องทำงานอย่างรอบคอบและละเอียดที่สุดอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเขามีสิทธิ์
อืม
ที่ควรจะได้
อืม
นะเพราะเขาก็คือคนไทยในอดีต
อืม
อันนี้นะครับก็ต้องให้สิทธิ์เขา
ครับ
เรื่องความมั่นคงก็เรื่องความมั่นคง
ครับ
นะครับอันนี้เพราะงั้นการที่จะให้สิทธิ์ในบัตรประชาชนเพราะคนที่จะมีบัตรประชาชนได้เนี่ยแล้วมีความสมบูรณ์เป็นคนไทยเนี่ย
อืม
ประการแรกคือคุณต้องได้สัญชาติก่อน
ครับ
เชื้อชาติเป็นเรื่องหนึ่งแต่สัญชาติต้องเป็นสัญชาติไทย
ครับ อืม
เพราะงั้นการที่จะได้สัญชาติไทยนั้นเนี่ยมันเกี่ยวความมั่นคงกัน
ครับ
เพราะงั้นเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้อง ดำเนินการบนพื้นฐานของความถูกต้อง
ครับ
นะฮะแล้วก็ต้องปราศจากอคติ
อืม
อันนี้สำคัญครับ
ครับนี่คือทั้งหมดของหมอความมหาชนในสัปดาห์นี้นะครับผู้ชมครับหวังว่าทุกผู้ชมจะได้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายไม่มากก็น้อยนะครับต้องขอบคุณนะครับคุณวีรศักดิ์โชติวันนี้นะครับรองโฆษกสภาทนายความขอบพระคุณครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ทุกท่านสามารถติดตามรายการของเราได้นะครับทุกวันอาทิตย์เลยนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง นะครับหากใครที่มีข้อกังวลหรือว่าอยากจะมาปรึกษาทางกฎหมายสามารถ inbox มาได้เลยนะครับที่ Facebook หมอความมหาชนพิมพ์เข้ามาเลยนะครับเราจะมีทางทีมงานเนี่ยคอยที่จะดูแลอยู่
ครับ
นะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับผมและคุณวิศักดิ์ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ